สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Paerw Special เองนะคะ แพรเพิ่งตื่นนอนเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะคะแล้วก็ มีน้องแมวนะคะ ก็คือเป็นของพี่ทิพย์นะคะ ก็คือเสียงหมดแรงเลยเนี่ยง่วงนอน เปิดตัวเจ้าแมวนะคะ ที่จริงนะคะ แมวตัวนี้นะคะ ชื่อว่า โอโอ ไม่ได้ชื่อว่าโอโอนะ ชื่อว่า อะไรเอ่ย บีม บีมอน หรือดีมอนนะคะ แต่แบบ แต่ แต่ แต่ส่วนตัวชอบเรียกชื่อง่ายๆก็คือเรียกชื่อไอ้ส้มไปเลย ไอ้ส้ม ฉันจะเรียกแกว่าไอ้ส้ม ชื่อดูหราหมาเห่าฉันไม่เอาฮะ ฉันจะเอาชื่อไอ้ส้ม ง่ายดี ตอนนี้ง่วงนอนมากเลยนะคะ ก็คือทั้งคนทั้งแมวก็นอนกันไป ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปนอนต่อแล้ว บ๊ายบาย